มันไม่ใช่หมาประจำหน่วย มันเป็นแค่หมาจรที่เดินเข้ามาแล้วเลือกที่จะอยู่ใครรู้ชื่อมันจนพี่ทหารคนหนึ่งเรียกมันว่าเจ้าจ๋า
ไม่มี
กลางคืนทุกคนหลับ แต่มันตื่น เพราะรู้ว่าหน้าที่ของมันคือการเฝ้ายามเคยฝึกแต่ไปกับพี่ๆทุกภารกิจ
มันไม่เคย
วิ่งนำหน้าด้วยหัวใจที่ไม่เคยหวาดหวั่น เช้าวันนั้นมีเสียงอะไรบางอย่างในพุ่มไม้ เจ้าจ๋าหยุดนิ่งแล้วเห่าขึ้นสุดเสียง ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น เสียงเห่านั้นช่วยชีวิตพี่ทหารไว้ แต่เจ้าจ๋าโดนยิงก่อนใคร ร่างมันล้มลงอย่างเงียบงัน แต่ในแววตาสุดท้ายยังจ้องไปข้างหน้าเหมือนจะบอกว่า อย่ากลัว ฉันยังอยู่ พี่ทหารคุกเข่าลงลูบหัวมันครั้งสุดท้าย ไม่มีคำสั่งลา ไม่มีเสียงหอน มีแค่ใจที่เข้าใจกัน วันที่ธงชาติไทยถูกปักบนยอดภูมะเขือ ไม่มีใครลืมว่าเลือดของใครหยดลงก่อน เจ้าจ๋าไม่ได้ตายอย่างหมา แต่มันตายอย่างผู้กล้า ภาพสุดท้ายของมันยังยิ้มตาแป๋ว เหมือนจะบอกว่า อย่าร้องไห้เลย ฉันเต็มใจเสมอ เราจะไม่มีวันลืมเจ้าจ๋า หมาจรที่กล้าหาญที่สุดบนยอดภูมะเขือ